คุณรู้ไหมคะว่าขายที่ดินแบบนี้มีแต่รวยกับรวย เวลาที่หาที่ดินนะคะ คุณต้องหาก่อนนะว่าผืนที่ดินที่คุณจะเอามาขายค่ะ คุณจะมาขายให้กับลูกค้าประเภทไหนฮะลูกค้ามีหลายประเภทหรอ ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะเอาที่ดินมาขายให้กับนักพัฒนา อันนี้จะเป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มนักลงทุนเขาเอาผืนที่ดินไปทำอย่างอื่น หรือจะขายที่ดินให้กับนักสะสม บางคนเขาไม่ได้สะสมกระเป๋าไม่ได้สะสมทอง แต่เขาสะสมโฉนดที่ดิน หรือคุณจะขายที่ดินให้กับคนที่เขามีความฝันว่าเขาอยากจะสร้างบ้านของเขาเอง ดังนั้นก่อนตัดสินใจจะหาที่ดินมาลงทุน คุณต้องรู้ก่อนนะคะว่าลูกค้าคุณเขาเป็นแบบไหนกัน ต่อมาหาที่ดินที่มันราคาถูกกว่าราคาตลาด ถ้าเรามาซื้อแล้วเรารอคอยว่าเดี๋ยวความเจริญเข้ามาแล้วราคาที่ดินจะขึ้นแบบนั้นค่ะ มันอาจจะรวยนะคะ แต่มันรวยช้า ดังนั้นถ้าคุณอยากจะหาที่ดินเพื่อลงทุนแล้วอยากต้องการรวยกับรวย คุณต้องซื้อให้ราคาถูกกว่าราคาณปัจจุบัน เรียกได้ว่ากำไรณตั้งแต่วันที่เข้าซื้อ ถ้าทำแบบนี้ได้นะคะ เราจะได้ผลตอบแทนจากส่วนต่างราคาค่อนข้างสูง คุณอาจจะฟังตรงนี้แล้วจะสงสัยว่าแล้วจะไปหาจากไหน ใครล่ะจะขายที่ดินราคาถูกกว่าราคาปัจจุบันเลย คุณฝนมีหนึ่งช่องทางค่ะ คือทรัพย์บังคับคดี เวลาที่กรมบังคับคดีตั้งราคาขายเขาจะตั้งราคาอ้างอิงจากกรมธนารักษ์หรือสำนักงานที่ดิน ดังนั้นมันเป็นราคาที่เราเอาไว้คำนวณเสียภาษีคุณเข้าใจไหม ซึ่งไม่ใช่ราคาจริงที่ณซื้อขายกันณปัจจุบัน ขอให้คุณไปศึกษาเลยว่าการซื้อทรัพย์จากบังคับคดีมันทำยังไง ถ้าคุณศึกษาได้ถูกต้องนะคะ รับรองค่ะ ตรงนี้จะเป็นโอกาสทองในการเข้าซื้อที่ดินราคาถูก แล้วเอามาทำขาย สรุปนะ ถ้าอยากลงทุนที่ดินแล้วรวยกับรวย สิ่งที่จะต้องทำค่ะ คือมองให้ขาดก่อนว่าที่ดินที่ซื้อมาคุณจะไปขายใคร มีลูกค้าหลายกลุ่ม ลูกค้าที่เป็นนักลงทุน ลูกค้าที่เป็นนักสะสม หรือลูกค้าที่เขาต้องการจะซื้อที่เพื่อไปปลูกบ้านขาย เพราะโจทย์ที่ต่างกันมีความต้องการที่ดินไม่เหมือนกัน และสุดท้ายค่ะ ขอให้คุณศึกษาเรื่องการหาที่ดินราคาถูกจากทรัพย์บังคับคดี เพราะในตรงนี้เป็นโอกาสดีโอกาสทองที่คุณจะเข้าซื้อที่ดินที่ทำกำไรณตั้งแต่วันเข้าซื้อเลย อยากศึกษาเพิ่มเติมครูฝนออกคอร์สใหม่นะคะ เริ่มศูนย์สู่มือโปร ลงทุนที่ดินด้วยทรัพย์บังคับคดี คอร์สนี้ครูฝนตั้งใจมากรวบรวมไม่ใช่มาจากแค่วิชาจากตัวครูฝนคนเดียวนะคะ แต่ว่าเชิญอาจารย์พิเศษที่เขาประสบความสำเร็จในเส้นทางการลงทุนอันนี้จริงๆ และมีโปรแกรมพิเศษที่จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงการลงทุนที่ดิน และสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเอง สนใจทัก LINE ADD แอส ไอ ที ยู เอ็ม เอฟ โอ เอ็น ครูฝนรอเจอพวกคุณอยู่นะคะ